สวัสดีครับ Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชียวันนี้ เกือบ 2 เดือนแล้วที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 เปิดให้บริการ เปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว เวียดนาม รวมถึงจีน เดินทางไปมาหาสู่กันได้ และเริ่มบุกเบิกการทำธุรกิจและการท่องเที่ยวครับ วันที่ 11 เดือน 11 ปีคริสต์ศักราช 2011 เวลา 11:11 น.คือฤกษ์งามยามดีในการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโครงการความร่วมมือระหว่างไทยและลาว ตามกรอบยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิราวดี เจ้าพระยา แม่โขง ระหว่างกัมพูชา ลาว พม่า ไทย และเวียดนาม เนื่องจากสะพานเพิ่งเปิด จึงยังมีคนใช้บริการค่อนข้างน้อย โดยคนไทยเดินทางข้ามไปยังฝั่งลาว โดยเฉลี่ยกว่า 100 คนต่อวัน ขณะที่ชาวลาวข้ามไปยังฝั่งไทยประมาณวันละ 200 คน แต่ในวันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะหนาตา
ก็จากนี้ไปเวียดนามก็ประมาณ 314 กิโลเมตรนะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึกคันติง ต่อไปนี้ ถ้าจะข้ามไปที่จีนนี่ก็ประมาณ 1,000 กิโลดีกว่าที่เราจะข้ามไปตรง ทางสิงคโปร์อะไรต่างๆนะฮะที่จะอ้อมไปทางโน้นถ้าเราข้ามทางนี้ก็แค่ประมาณ 1,000 กิโลก็ถึง นานหนิง
รูปธรรมในทางเศรษฐกิจที่เห็นชัดเจนก็คือ ราคาที่ดินใกล้กับสะพานได้เพิ่มเป็นทวีคูณ อย่างเช่นฝั่งไทยที่เคยราคาไร่ละ 200,000 ก็กลายเป็น 1,200,000 หรือ 1,500,000 บาท ฝั่งลาวก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ออกจากด่านท่าแขกแขวงคำม่วนของลาว มุ่งสู่ชายแดนเวียดนาม จะต้องผ่านเมืองหลักซาว สภาพถนนเป็นถนนสองเลน สภาพพอใช้ได้ ไม่ถึงกับลำบาก เส้นทางคดเคี้ยวเป็นบางช่วง ขนาบไปด้วยขุนเขา จนกระทั่งมาถึงจุดที่นักท่องเที่ยวต้องแวะพักเพื่อชมขุนเขาอันสวยงาม ซึ่งบางคนตั้งชื่อว่าภูแสนหนอ เนื่องจากประกอบด้วยยอดเขาน้อยใหญ่จำนวนมาก สร้างทัศนียภาพที่สวยงาม จนได้ชื่อว่าเป็นกุ้ยหลินของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนภูผาม่าน ซึ่งสภาพอากาศในขณะนี้หนาวเย็นและลมแรง สำหรับคนที่รักสัตว์โดยเฉพาะสุนัข การเดินทางด้วยเส้นทางสายนี้ มีโอกาสต้องทำใจกับภาพที่ปรากฏต่อหน้า นั่นก็คือรถบรรทุกที่บรรทุกสุนัขเต็มคัน ในสภาพแออัดยัดเยียด เช่นเดียวกับที่ตกเป็นข่าวใหญ่ในเมืองไทย เพราะนี่คือสุนัขที่ถูกขนส่งไปยังเวียดนาม เพื่อเป็นอาหารจานเด็ด โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว บางครั้งจะได้เห็น10 ล้อที่สวนทางมา เพื่อบรรทุกสุนัขกลับไปยังเวียดนามอีก สุนัขที่เห็นมีหลายสายพันธุ์ ไม่เว้นแม้แต่พุดเดิ้ลและสุนัขขนาดเล็กพันธุ์อื่นๆมัคคุเทศก์บอกว่าเนื้อสุนัขในเวียดนามไม่ใช่หาซื้อได้ในราคาถูก เพราะแพงกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป นักท่องเที่ยวที่จะรับประทานเนื้อสุนัขได้ ถือว่าเป็นแขก VIP เพราะต้องจัดหาให้เป็นพิเศษ ไปเวียดนามในช่วงนี้ต้องเตรียมใจรับความหนาวไว้ได้เลย ชนิดพูดแล้วไอออกปากแถมมีฝนตกตลอดเวลาด้วย คนไทยบางคนบอกว่าเวียดนามนั้นหนาวยิ่งกว่าที่พูดกันว่าลำปางหนาวมาก สวัสดีครับ